ค่ะ การปรับตัวขององค์กรภาคธุรกิจของธุรกิจการบิน การบินไทย จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันทำให้ส่งผลต่อเศรษฐกิจของไทยในปัจจุบันเป็นอย่างมาก ในหลาย ๆ ธุรกิจทนความรุนแรงของโรคระบาดไม่ไหว ส่งผลกำไรที่ลดลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และจำเป็นจะต้องปิดตัวลง และยังมีอีกหลาย ๆ ธุรกิจที่จำเป็นจะต้องปรับในธุรกิจของตนเพื่อต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจที่แย่เช่นนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือธุรกิจการบิน ยกตัวอย่างหนึ่งสายการบินที่มีการปรับตัวอย่างการบินไทย จากสถานการณ์ของการบินไทยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เที่ยวบินถูกระงับ การบินไทยต้องปรับตัวจากที่เคยจากที่เคยให้บริการบนน่านฟ้าสู่บริการภาคพื้นดิน โดยเปิดแคมเปญอร่อยล้นฟ้าไม่ต้องบินก็ฟินได้ ปรับร้านอาหารที่มีอยู่จากเดิมของสำนักงานใหญ่ ตกแต่งร้านอาหารให้มีกลิ่นอายของห้องโดยสารบนเครื่องบิน โดยการนำเก้าอี้ที่ให้บริการบนเครื่องบินชั้นเฟิร์สคลาส ชั้นธุรกิจ และชั้นประหยัด รวมถึงรวมถึงบันไดทางขึ้นเครื่องบิน และบริการเสิร์ฟอาหารโดยเชฟต้นตำรับของแต่ละประเทศหมุนเวียนกันไป เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าระดับมิดไฮเอนด์
ซึ่งรวมถึงการเปิดตัวอาหารใหม่ๆออกมาจำหน่ายที่กำลังเป็นกระแสอยู่ถึงตอนนี้ อย่างปาท่องโก๋การบินไทย ที่สร้างชื่อเสียงฮือฮาในโลกโซเชียลให้กับการบินไทยเป็นอย่างมาก ถึงขนาดมาต่อคิวกันตั้งแต่ร้านเปิดเลยทีเดียว นอกจากนี้การบินไทยยังสร้างรายได้จากการขายประสบการณ์ ด้วยการจัดโครงการ Thai Flight Training Academy เป็นการขายประสบการณ์ด้านอาชีพการบินให้กับผู้ที่สนใจในหลักสูตรระยะสั้น เริ่มตั้งแต่การฝึกเป็นพนักงานต้อนรับ เชฟ การเอาตัวรอดเมื่อเจอเหตุฉุกเฉิน และการเรียนรู้การเป็นนักบินในทุกแง่มุม ในหลักสูตรเร่งรัด และยังมีการจัดโครงการ Thai Flight X-Flight Simulator เป็นการขายประสบการณ์การเป็นหนึ่งในนักบินที่มีที่ควบคุมการบินในห้องจำลองการบิน บนแพ็กเกจหลายระดับราคาให้เลือก ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งในการปรับตัวของธุรกิจการบินไทย แม้ไม่ได้เปิดบริการบนเที่ยวบิน เพื่อให้ธุรกิจสามารถดำเนินต่อไปได้ในสถานการณ์ที่กระทบกับการเป็นไปของกิจการค่ะ